โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผม โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเปิดไกตั๋วให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะฮะ ว่านี่เลยนะตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่102ใบนะ ก็เปิดได้ทั้งหมด เท่าไหร่20รอบเหรอ ไม่ใช่สิ เท่าไหร่วะนั่นแหละ <laughs> ผมก็จะมาเปิด ทั้งหมด1ตั๋ว100ใบนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่าเราจะได้เจสสิก้าแสงบ้างหรือเปล่านะโอเค ไป เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าโอกาส drop มัน จะออกบ้างหรือเปล่านะเดี๋ยวขอ ไปดูเปอร์เซ็นต์การออกของเจสสิก้าหน่อยนะฮะ ก็นี่เลยนะ ก็โอกาส drop 1.5% นะ ก็เยอะกว่าพวก ตัวเกลือนะ เยอะกว่า นิดนึงนะแต่ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะฮะโอเค มาลุยกันดีกว่านะครับ นี่ ชึบ ไม่รู้ว่าจะออกบ้างหรือเปล่านะ <laughs> โอเคครับผม วันนี้ก็เป็นเวลาวันจันทร์นะเป็นวันจันทร์สิ มาโอ้โหอลิสขาล็อก วันนี้เป็นวันจันทร์นะฮะซึ่งตู้มาเมื่อวานเนาะไม่รู้ว่า วันนี้มันจะมีโอกาส drop มากน้อยแค่ไหนนะ โอเคครับผม ก็จะมาเปิดให้หมดเลยนะกับตั๋ว100ใบหรือว่าเปิดจนกว่าจะได้นะครับผม โอเค มาหน่อยมา โอ้ยอินเดียแดงเจสสิก้าไม่ใช่เจสสิก้าตัวนี้แหละ คนละตัวกันแล้วนี่มันเจสสิก้าขี้หมู ขี้หมูเอามาทำไมเอาถือดอกไม้มาสิ มานะครับผมทุกคน มันต้องมาแล้วแหละโอ้โห อะไรของมันวะ เจสสิก้า double มาเลยนะ รอบนี้มันต้อง เจสสิก้าท่าแสง เจสสิก้าถือดอกไม้มา โอ้โหแกะ มึงข้ามไปเป็นแกะได้ยังไงกันวะ โอเคทุกคนมา มันต้องได้แล้วแหละเนาะ มาดิโอ้โหแดเนียล ไปกันต่อนะฮะ มาดิโอ้โหไอแดนไอแดน ใครจะมาเตะฟุตบอลจนโดนใบเหลืองเนี่ย มาหน่อยลูกพ่อโอ้โหมูนหมูป่า โอ้ยผมว่ามัน drop ยากนะ ซึ่งใครที่ได้เนี่ย ถือว่าเป็นคนที่ดวงดีมากๆเลยนะฮะ มา โอ้ย มาทุกคน ผมว่ารอบนี้มันต้อง drop นะ drop แน่นอนเลยเชื่อปะ มา ปุ้ม โอ้โห drop จริงๆด้วย ตัวในตำนาน ทหารยามไหม มาดิ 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 มาให้หน่อย เจสสิก โอ้โห โอ้ย มา ป้อม โอ้โห ตอนนี้เราเหลือตั๋ว 47 ใบนะ ก็จะเปิด รัวๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวขอเปิด ตู้ขวาอีกสัก รอบหนึ่งนะ ป้อม โอ้โห มองไป เดี๋ยวเรา มันจะมาหรือเปล่านะ โอเค ไม่มานะ ปั๊ม เปิดอีก ปั๊ม โอ้โห ไม่ใช่ เปิดอีก ปั๊ม โอ้โห เกลือเกิน โอ้โห มันเค็มปีเหมือนหีเธอ มาดิ อุ้ย เซรี่อัศวินขาวนะ ตัวกันบินนะฮะ โอเค ไอดีนี้เราก็มีทั้งกันบิน สำหรับมูลผีจีแล้วก็ตัวนี้นะ เจสสิก้ามาหน่อยลูกพ่อ มา เพียง โอ้โห เราเหลือตั๋ว7ใบว่ะ มาทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะว่าตัวสุดท้ายเราจะได้หรือเปล่านะ มาหน่อยเจสสิก้า โห แซดว่ะ แซดว่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาเปิดอีก50 บีนะเผื่อมันฟุกได้นะ มาหน่อยเหอะ หมดเนื้อหมดตัวแล้วเนี่ยพี่ มา เฮ้ย โอ้โห7ดาวเรียบร้อย เด็กประถม โอ้ย มันเกลือจังเลย ใครที่ได้นี่ โอ้โห เอามาขิงข่าตะไคร้กันได้นะฮะ ว่ามัน drop ยากเนาะ คนที่ได้นี่คือดวงดีมากๆเลยนะ โอเคครับผม เราไปดูกันดีกว่านะ เรามีอะไรให้เปิดอีกไหม ไม่มีแล้วนะ โอเคครับผม ก็โอกาส drop นะ ก็ผมจะสรุปเลยนะว่า โอกาส drop มันยากมากๆนะฮะ ก็ควรจะเปิดในช่วงเวลาที่มันเหมาะสมเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าเขาเปิดกันได้เยอะๆ เราก็ลองเปิดสัก นิดนึงนะ เส้น1/3ของ ตั๋วหรือว่า ruby ที่เรามีไปก่อนนะฮะ ก็ถ้าเปิดไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรเนาะ ก็เก็บออมกันต่อนะฮะ แล้วก็เดือนหน้าก็จะเป็น Collabo Ranger ด้วยนะฮะ ก็อย่าไปเปิด หมดเนื้อหมดตัวก็แล้วกันนะครับผม ด้วยความหวังดีจากผมนะฮะ <laughs> จะได้ไม่เป็น คนเกลือ 2021 เหมือนผมนะ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ